ที่ 15 มีนาคม 2565 ในช่วงเย็นแล้วค่ะ เราทั้งหลายมาเข้าเฝ้าพระบรมศาสดา ณ ลุมพินีสถาน ซึ่งเป็นถิ่นอันประเสริฐที่พระพุทธเจ้า ผู้สูงสุดตอนเป็นพระโพธิสัตว์ได้หยั่งลงสู่แผ่นดินนี้ เพื่อทรงประกาศพระสัทธรรม ในขณะที่เป็นพระโพธิสัตว์นั้น พระองค์ก็สามารถที่จะทรงพยากรณ์พระองค์เองว่า อโคหมัสมิโลกัสสะ เชโถหมัสมิโลกัสสะ เศโถหมัสมิโลกัสสะ อายมันติมาชาติ นัตถิธานิปุณพโวติค่ะ เราทั้งหลายนั้นคงปลื้มใจและเลื่อมใสยินดีว่า พระศาสดาแห่งเรานั้นเป็นผู้ประเสริฐโดยยิ่ง แม้ทรงหยั่งลงสู่โลกใบนี้ ก็ทรงพยากรณ์พระองค์เองว่าจะไม่เกิดขึ้นในโลกไหนๆอีกค่ะ ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระโพธิสัตว์ผู้ประเสริฐสุด ผู้ทรงกระทำกิจสี่อสงไขยยิ่งด้วยแสนมหากัปบริบูรณ์แล้ว มาหยั่งลงสู่โลกใบนี้ เพื่อเป็นปัจจัยในการที่จะกระทำกิจเพื่อเข้าถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ทรงสัพพัญญูเจ้า พระองค์นั้น พระพุทธเจ้าค่ะ